มันเริ่มจากความสงสัยเล็กๆครับ ทำไมโรงแรมเก่าแก่ที่ผมมาพัก ถึงมีเสียงน้ำไหลตลอดเวลา แม้จะไม่มีใครใช้น้ำเลย ผมมาสัมมนาที่เมืองนี้ครับ โรงแรมนี้ราคาถูกและอยู่ใกล้สถานที่จัดงาน ผมเลยเลือกพักที่นี่ ห้องพักดูเก่าแต่สะอาดดี ยกเว้นเสียงน้ำไหล คืนแรกที่มาถึง ผมได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆจากห้องน้ำตอนกลางดึก คิดว่าคงเป็นท่อที่มันเก่าหรือใครลืมปิดก๊อก แต่พอเช้ามาเสียงน้ำก็ยังไหลอยู่ ผมเลยลองเข้าไปดู ก๊อกน้ำทุกก๊อกปิดสนิท ไม่มีน้ำรั่วซึม ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ คืนที่สอง เสียงน้ำดังกว่าเดิม เหมือนมีใครกำลังเปิดน้ำทิ้งไว้ ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำ ใจเต้นแรง ผมพยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบอะไร แล้วผมก็สังเกตเห็น รอยร้าวเล็กๆบนพื้นกระเบื้อง ใต้โถส้วม มันเป็นรอยร้าวที่ดูเหมือน รอยยิ้ม ผมรีบเดินออกจากห้องน้ำ ปิดประตูและพยายามข่มตาให้หลับ แต่เสียงน้ำยังคงดังอยู่ ดังขึ้นเรื่อยๆ คืนที่สาม ผมตัดสินใจแจ้งพนักงานโรงแรม เขาเข้ามาดูห้องน้ำของผม และบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติครับ แต่ผมได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลา ผมเถียง พนักงานโรงแรมยิ้มให้ผมอย่างเย็นชา และพูดว่า เสียงน้ำมันมาจากข้างล่างครับ จากห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายไปนานแล้ว แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งผมไว้กับเสียงน้ำที่ดังกระหน่ำ ผมตัดสินใจไม่พักที่นี่ต่ออีกแล้ว ตอนเช้าผมรีบเช็คเอาท์และถามพนักงานต้อนรับคนใหม่ว่า ห้องใต้ดินของโรงแรมเคยมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีคนงานเสียชีวิตในห้องใต้ดินขณะซ่อมท่อ เขาจมน้ำตาย ผมขนลุกซู่ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเสียงน้ำในห้องน้ำถึงไม่เคยหยุดเลย แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอประสบการณ์หลอนๆในโรงแรมบ้างไหม ถ้าฟังแล้วรู้สึกขนลุก อย่าลืมกดติดตามหลอนติดหูนะครับ เรื่องต่อไปอาจเป็นเรื่องของคุณก็ได้